แล้วแฟนมีตวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ
อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้โชว์ต่อหน้าคนแบบเป็นพันครั้งแรก
ใช่
เออ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็หมายถึงว่าในในโชว์ในวันนี้ก็จะมีแบบหลายรูปแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ใช้เวลาฝึกซ้อมกันแบบอาทิตย์ที่แล้วพวกเราเอ้ยอาทิตย์นี้นี่แหละพวกเราซ้อมกันทุกวันเลยค่ะใช่
อืม อืม เออ เออ
ใช่
ซ้อมหนักขนาดไหนคะใช้ระยะเวลาในการซ้อมต่อวันยังไงบ้าง
ก็เอาให้เป๊ะอะค่ะแบบว่า
อืม
ใช่
ไม่ลืมให้แบบกล้ามเนื้อจำท่าได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้แฟนมาโหแน่นมากมหาศาลเลย
ใช
ใช่ค่ะมาจากทุกที่เลย
่
อืม
มาแบบว่าทั้งมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศแบบครบมากเลยค่ะแล้วก็มีคนในกรุงเทพก็เยอะมาก
อืม
ค่ะ
ความพร้อมของเราก็คือครบร้อยแล้วเต็มตัว
ๆเกินร้อยแล้วค่ะพวกเรา
เกินร้อยเกินร้อยแน่นอนค่ะ
เกินร้อย การโชว์ค่ะรอบนี้มันเป็นยังไงบ้างเราจะเตรียมอะไรมีร้องมีเต้นมีเล่นอะไรไง
โอ้ย
อุ๊ยมีครบเลยมีครบทุกอย่างเลยรับรองว่าทุกคนอ่ะได้ความสนุกกลับไปแน่นอนไม่ใช่แค่ดูโชว์ของพวกเรานะแต่ว่าทุกคนก็จะได้เป็นส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ของพวกเราด้วยค่ะ
ก็คือแฟนๆจะต้องมีส่วนร่วมกับเรา
เอาแน่นอนสิ
ใช่
เอ
คะ
ค่ะทุกคนจะได้แบบกลับบ้านอย่างอิ่มเลยค่ะ
อ
ใช
เออ
คือครบทุก่รสไม่ว่าจะเป็นหวานหวานเปรี้ยวสนุกซูซ่า
เออ
ว้าวซ่าเผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ยมาครบหมดเลย
ยังไงบ้างหมายถึงว่าเขาจะต้องเล่นกับเรายังไงบ้าง
ไม่ต้องจริงรอดูโชว์เลย
อุ๊ยอันนี้
นี่ <laughs> อีกคนอยากพูดอีกคนอยาก
ค่ะจริงๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรคือเตรียมใจ
ต้องเบรกเบรกไว้ก่อน
พูด
ใช่
เบรกไว้ก่อน
เออ
ใช่เราอาจจะยังไม่ควรตอบคำถามอะไรมากมายตอนนี้เดี๋ยวจะหลุดหมดไม่ต้องดูโชว์พอดีนะคะ
เออเออ เออ เออ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรเออมันครั้งนี้ก็คือตอบความฝันของเราอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกัน จะมากับความฝันที่เตรียมว่าจะมีแฟนมิตให้เป็นแฟน
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็ความฝันหลายๆอย่างเนาะทั้งอันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของพวกเราอะค่ะหลังจากที่ซีรีส์
อืม
on จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการคืนความสุขให้กับทุกคนด้วยที่ทุกคนแบบคอย
อืม
support พวกเรามาตลอดแล้วก็ในอีกแง่หนึ่งก็คือพวกเราได้โชว์ศักยภาพที่พวกเรามีเนาะให้ทุกคนได้เห็นกันเป็นโชว์ของพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ วันนี้โชว์กี่ชั่วโมงคะ
เกือบเกือบสองชั่วโมงค่ะรวมทุกอย่าง
เราก็นอนมาเต็มอิ่มบูสต์พลังมาเต็มที่
ใช่ค่ะ พร้อมพร้อม perform ให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว
จะไม่มีอ่อมเนาะ
ไม่มีอ่อมแน่นอนค่ะ
<laughs> ได้พูดคุยกับแฟนๆอินเตอร์ยังไงบ้าง สำหรับแบบที่เนี่ยวันนี้อะไรเงี้ยเตรียมตัวกันยังไง
อืมเตรียมตัวกันยังไงเหรอคะตามจริงทุกคนอ่ะแฟนๆอ่ะรู้อยู่แล้วเพราะเราซ้อมทุกวันเพราะพวกเราจะคอยอัปเดตให้แฟนๆรู้ตลอดว่าแบบเอ้ยวันนี้มาซ้อมนะเจอ
เออ
โอ้ยก็ทำอะไร
กันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
วันนี้เรียนร้องเพลง
ตื่นเต้นแล้วใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีอัปเดตให้แฟนๆรู้ตลอด
อาจจะลองพูดก็บอกกับแฟนๆเขาหน่อยหนึ่งดีกว่าว่าเนี่ยอีกไม่กี่นาทีเราจะเจอกันแล้ว
อุ้ยอีกไม่กี่นาทีเลยเหรอเออใช่
ตอนนี้กี่โมงจริง
บ่ายสองแล้ว
จริงเหรออุ้ยอีกอึดใจเดียวค่ะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเราก็จะได้เจอกันแล้วแล้วก็ได้ร้องเล่นเต้นรำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วค่ะ
ใช่
เห็นว่าเตรียมชุดอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะเปลี่ยนกันแบบไฟไหม้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือชุดสัมภาษณ์อย่างเดียวค่ะ
เออ
ใช่อันนี้ไม่ใช่ชุดขึ้นเวทีนะคะทุก
เออเออ
ใช่ทุกคน
คน
เออเออ
นี่คือชุดสัมภาษณ์สื่อ
ยังไม่ใช่นะคะ
แต่ก็มันก็มีธีมใช่ไหม
มีธีมค่ะ มีธีม
อ่า
ถ้าทุกคนเห็นเวทีก็น่าจะรู้เลยว่า โอ้ธีมอะไร
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพวกเราก็จะมีมีบอกในคอนในแฟนมีตของพวกเราเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่
สิบสองชุด เตรียมไว้
โอ
โอ้อาจ้จะยังค่ะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังค่ะน่าจะ
อะไรเงี้ยคือชุดเต้นก็จะชุดหนึ่งชุดร้องก็จะชุดหนึ่ง
<laughs>
ใช่ ก็มีมีหลายแนว
เปลี่ยนทุกเพลงค่ะ
เปลี่ยนทุกเพลง
อ๋อจริง
จริงค่ะ มีกี่เพลงก็เปลี่ยนตามนั้นเลยค่ะ
แฟนๆคาดหวังแล้วว่าจะได้เห็นชุดสวยๆงาม
ใช
โซะขนาดไห่นอะชุด
ๆเออ
รอดูดีกว่า
แต่ว่า
มีพี่ลีน่าฮอป
ฮะ
ฮอปอะไร
อ๋อเปล่าเปล่าไม่ก็พี่ถามถึงชุดหนูก็เลยนึกถึงชุดตัวเองว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เหมือน ที่พี่ถามจนรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดออกหมดเลย
fitting พร้อมแล้ว
ใช่
ไหมเนี่ยรู้สึกว่าแบบ
ฮุบไว้ก่อนฮุบไว้ก่อน
อืม ฮึบไปก่อนค่ะฮึบไว้
มีความอลังการขนาดไหนบ้างชุดของเรา
ไม่ตอบอะไรเลยได้ไหม
บอกต่อเลย
ก็อลังการหนูเรียกได้ว่าอลังการตามทีมที่วางไว้ดีกว่าเพราะว่าทางเขาก็คิดมาแล้วแหละว่าอยากให้เป็นธีมแบบไหนแล้วหนูรู้สึกว่าชุดอ่ะมันลิงก์กับธีมนั้นได้แบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ
อ่า อืม
มันแบบมีความแบบว่า
ไม่อยากจะพูด
แฟนตาซีเออไม่อยากจะ
เออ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 
<laughs> เปล่ากลัวหลุด
คือมันมีมันมีหลายแบบมากค่ะมันไม่ได้เป็นแค่ตามธีมเลยคือมันมีทั้งตามธีมแล้วก็หลุดบ้างแล้วไม่ใช่หลุดแต่เขาเรียกว่าอะไรแบบ
หลายแบบ อ่าฮะ
เอาเป็นว่าเราดูดีกว่าไหมคะ
เราดูเอออ่ะแล้วมาเรื่องเพลง
มันจะสีสันสดใสมาก
มาเรื่องเพลงมาที่จะร้องบ้าง
ค่ะ
ครับผมกับพลังเสียงร้องของเรามันจะต้องยังไงบ้าง
ไฮโน้ต
โห ไฮสุดๆเลย นึกว่าตัวเองเป็นนักร้องไปสักชั่วชั่วขณะหนึ่งค่ะ แบบว่า
จริง
ว้าวแบบว่า
มีการร้อง ad-lib แบบว่า ว้าว
ใช
แสดง่ว่ามีเพลงยากมาโชว์ด้วย
มีค่ะ มีมี
ยากทุกเพลง
ตอน ตอนเรียน
<laughs>
ตอนเรียนร้องเพลงเพราะเราแบบโอ้ my god ร้องยังไงเนี่ย
เออ
ใช่
แต่ก็มีเพลงง่ายมารวมด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าเพลงง่ายแล้วค่ะแต่อาจจะเป็นเพลงที่พวกเราถนัดอะไรอย่างเงี้ยคุ้นเคย
คุ้น คุ้นเคยที่แบบเคยฟังกันบ่อยๆอะไรอย่างนี้
ใช่
อ๋อรวมถึงท่าเต้น
อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
ทุกคนคาดหวังแล้วว่าจะต้องมีท่าเต้น
ใช่ค่ะ
จะจะสอนซ้อมตรงนี้เท่าไหร่ไหมเผื่อใครๆไปเล่นบนนู้นพร้อมกัน
เนี่ยพี่ชอบให้หนู spoil นะ
เราต้องเราต้องโชว์ก่อนนะคะ
ชอบให้หลุด spoil
เรา
ใช
ตลอดเลยอ่ะ
่
เออ
พี่พี่ให้โอกาสได้พวกเราได้โชว์ก่อนนะคะ
เออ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 
เกสวันนี้จะพิเศษขนาดไหนคะ
อุ๊ย
อุ๊ย
เฮ้ยมีเหรอมีเหรอ
เรามีด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอคะ หึ
หึ
ไม่คะเสียงในหัว
มี
มีเหรอไม่มีนะ
มีหรือเปล่า
ไม่มีเลย
ไฮโน้ตแล้วไฮโน้ต
ไอโน้ต
เสียงสูง ก็คือสนุกแน่
สนุกค่ะ สนุกแน่นอน หนูพร้อมแล้วเนี่ย ลงไปเต้นเลยได้ไหม
โอ้โห
จริง
อ่ะฝากหน่อยดีกว่าครับผมเชิญเขาเรียกอะไรนะ
เอ้ยเห็นขอขออนุญาตค่ะ
เออ
ขออนุญาตเห็นมีไปชมโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้เป็นไงบ้าง
อ๋อเมื่อกี้เดินลงไปแล้วเออ
อ๋อใช่ เออ
เป็นไงบ้างคะ
โหแบบว่ารู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่า แฟนๆรู้เลยว่าพวกเขาตั้งใจทำให้พวกเรามาก มันมีหลายธีมมากๆเลย
อืม
แล้วก็แบบที่สำคัญคือมี photo booth ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือน่ารักน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับไทยนะคะ มีแฟนคลับจากต่างประเทศด้วยที่เขาเหมือนแบบทำบูธให้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จากทุกคนที่ที่ทำสิ่งนี้ให้กับพวกเราค่ะ
ใช่ คือพวกเราไปเดินดูแล้วแบบโหทุกคนนี่คือทุกคนใช้ความตั้งใจแบบสุดๆเลย เพราะว่า detail เล็กๆน้อยๆมันเยอะมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้การเลือกดอกไม้หรือว่าแบบดีไซน์ใดๆบน backdrop หรือว่าพวกกิมมิคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบประทับใจมากขอบคุณมากๆจริงๆค่ะแล้วก็
ใช่ ใช่
photo booth นี่ถูกใจพวกเรามากเพราะว่าเราเป็นสองคนที่ชอบถ่ายรูป
ใช่ เหมือนแฟน
เออ
คลับรู้ว่าพวกเราเคยไป
photo booth เออ
ไปถ่ายรูปกันที่ photo booth
อะไร
ไปถ่ายรูปกันใน photo booth ค่ะ
เออ โอเคขอบคุณ
วันนี้มี live stream ด้วยค่ะแฟนๆที่ไม่ได้ชม
อื ม
วันนี้เออ
วันนี้สามารถชมทาง live stream
ใช่ค่ะ
ไม่ที่ที่ไม่ได้มา
สำหรับใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะคะ ไม่เป็นไรเลย
อืม
เพราะว่าเรามี live streaming ที่ให้ดูไลฟ์เลยค่ะ มีทุกขั้นตอนเลยก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในนั้นนะคะ
ใช่
สวัสดีทุกคนจากออนไลน์ค่ะ
เออ โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอ
ะ
ค่ะ
บคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ